สิ่งเดียวที่คิดคือเราต้องปกป้องน้องสาว หนูจะ describe ว่าเหมือนอยู่ตรงไหน ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้อะเน็ตก็ไม่มี
อืม
ถ้าสมมติว่าพี่แบบ พี่เล่นมุกกลับใส่หรือพี่เล่นอะไรกลับอะเป็นแปลว่าเป็นพี่
อ่า
แต่ถ้าหนูเล่นกับใครแล้วเขาไม่เล่นกลับอะหนูหันหลังแล้วก็วิ่ง
เออ เราเล่นเราเล่นขอเช็คขอเช็ค
สวัสดีค่ะเบกกี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้น้องเบกกี้แนะนำตัวอ่าว่าเราเล่นเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรแล้วก็เล่นตัวละครอะไร
ครับ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเบกกี้อัมชองนะคะ รับบทเป็นปันจากภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าค่ะ
อืมครับแล้วก็ ตอนชื่อตอนที่ตอนที่ชอบ
ตอนที่ชอบค่ะใช่
ตอนที่ชอบเกี่ยวกับอะไรครับน้องเบกกี้
จริงๆก็เป็นคำถามที่เบคมีให้พ่วงกับเหมือนกันวันแรกเลย
อืม
เพราะว่าสงสัยว่าทำไมเรื่องมันคือที่ชอบ ที่ชอบก็คือ
อ๋อ
เวลาเรา
เราตุยใช่ไหม
เวลาเราไม่อยู่แล้ว
ที่ชอบที่ชอบ
ทุกคนก็อยากให้ไปที่ชอบ
อ่า
เราฟังแล้วเราก็ เออเหมาะกับเรื่องนี้ดี <laughs> ที่ชอบใช่ค่ะ
อืมชื่อแบบตรงเลยที่ชอบอ๋อ คือเบกกี้ชื่อตัวละครปันเนาะ
ปันค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนที่เบกกี้เราแบบว่าเราได้ทำการบ้านอะไรมาเยอะไหมพอแบบเราได้บทได้อะไรเพราะว่าเออพอไปเหมือนแบบมันเป็นหนังเกี่ยวกับป่าช้าแล้วเป็นหนังผีด้วย
อ่าใช่คือเป็นเรียกว่าเรื่องแรกของหนังผีของเบกกี้เลยแหละ
อืม
ก็เลยแบบว่าต้องทำการบ้านเยอะมากๆ
อ๋อเรื่องอะไรด้วย
แล้วก็มีเอ่อลิตู้กับพ่วงกับกับน้องสาวหนึ่งวัน แล้วก็มีถามพ่วงกับว่าอยากได้
อืม
feel ประมาณไหนพี่สาวประมาณไหน
อ๋อ
พี่สาวที่ โอเคแบบ caring ปกป้องน้องแต่ใจดีหรือเปล่า หรือว่าต้อง
อืม
ต้องเข้มแข็งนิดนึง อาจจะมีบางบางทีต้องดุนิดนึง เพราะว่าน้องเขาเด็กอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าโลกมันอันตรายแค่ไหน ใช่ ซึ่งก็ต้องมานั่งคุยกันว่าอยากได้ feel ประมาณไหน แล้วก็ซีนนี้ซีนนี้ซีนนี้อยากให้มันออกมาเป็นแบบไหน แต่พี่พี่อุ่นก็ปล่อยให้เบคแบบเสนอไอเดียเยอะมากแล้วก็ดีไซน์ character ออกมาอย่างที่คิดว่าควรจะเป็น
ในตัวอย่างเห็นในตัวอย่างแบบลุยอ่ะอยากดูว่าแบบว่าเบกกี้จะแบบขนาดไหนเออ
วิ่งค่ะวิ่งสุดๆ
เออวิ่ง
ก็เรียกว่าไม่หยุดวิ่ง
เออแล้วเป็นไงบ้างอะเบกกี้แบบบรรยากาศในกองเป็นไงสนุกไหม
สนุก
อืมถ่ายกันหนักหนายังไงอืม
แต่ก็ แต่ก็ยอมรับว่าน่ากลัว เพราะมันก็อยู่ในป่าจริงๆอ่ะ
อืม เฮ้ยบอกเลยไหมว่ามันถ่ายที่ไหนจังหวัดภาคอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่แถวนี้
มันมีอันนึงชื่อว่านับ นับพะ นับพะ something อะ
นภัส something โอเค
นับพะ something ซึ่งเขาบอกว่าเวลาถ่ายหนังผีจะชอบมาถ่ายที่นี่
เออ
เพราะว่ามันมันรู้สึกได้
อื
feel จริง
ม
ๆ เออแล้วมันก็หนูจะ describe ว่าเหมือนอยู่ตรงไหน ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้อะเน็ตก็ไม่มี
อืม อ๋ออินเทอร์เน็ตก็คือไม่มีสัญญาณให้เราถ่าย
มัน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 แบบตัดเลยอะค่ะ ใช่แล้วก็ ก็รู้สึกว่า เออแบบมันเกิดอะไรขึ้นก็
ก็ช่วยๆกัน
อยู่ด้วยกันค่ะทุกคนช่วยกันค่ะ
ช่วยบรรยากาศมันก็สนุกสนาน
สนุกสนานค่ะแต่ก็จะมีแบบ
อืม
บางช็อตที่ดราม่าหรือว่าเราแข่งกับเวลาเพราะว่ามันเป็นหนังสั้นใช่ไหมคะมันก็มีเวลาจำกัด
อืม ครับ
แล้วก็แบบว่ามันจะมีบางช็อตที่มันจะมีความ daylight นิดนึงแล้วก็แสงมืดพอแสงมืดปุ๊บก็ต้องมันก็ต้องถ่าย
อ๋อ อ๋อ
daylight ให้เสร็จหมดแหละอ๋อมันก็เลยมันมีการแข่งกับเวลาด้วย
แข่งกับแสงแข่งกับแสง่
ใช
แต่ว่าทีมงานก็คือผ่านไปได้ดี
เก่งมากค่ะทุกคน
อ๋อลืมให้เบกกี้เล่าเรื่องย่อใช่ไหมของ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 ตอนของตอนที่ชอบให้ฟังหน่อยว่าตอนที่ชอบเกี่ยวกับอะไรอ๋อ
ตอนที่ชอบเกี่ยวกับ พี่น้องสองคนก็คือ
ครับ
ปันกับป้อนก็คือวิ่งหนีคนร้ายเพราะว่าถูกจับก็เลยวิ่งหนีแต่ดันวิ่งเข้าป่า
อ๋อ
ครับ
ซึ่งเป็นป่าช้า
ป่าช้าเนี่ยแหละค่ะก็คือ
สวยแล้วสวยอีก
เหมือนเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วเจอสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปอีกแล้วก็ไม่ดีเข้าไปอีกแล้วก็กลายเป็นวิ่งหนีไปหมดแล้วก็ป่ามันมีความน่ากลัวตรงที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังไปไหนแล้วแบบเรากำลัง
เออ ครับ เออ
มันทั้งมืดทั้งไม่รู้ทางเสียงแปลกๆใครตามอยู่คนร้ายหรือว่าเป็น
หรือไม่ใช่ไม่ใช่คนเออ
หรือเป็นผีหรือเปล่า ผีตรงนี้ดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้
เออ
เออสิ่งเดียวที่คิดคือเราต้องปกป้องน้องสาว
อืม
ตัวเองไม่รู้นะน้องสาว
อืม คือแบบในตอนเราน่าจะได้ดูกันแล้วแบบเราจะได้เห็นว่าแบบมันสนุกทั้งแบบเราต้องตามต้องหนีคนร้ายแล้วต้องห่นีผีด้วยอ่ะเออ
ใช ใช่แล้วว่าเราว่ามันจะเป็นการที่คนดูวิ่งไปกับเรา ในทุกช็อตเลยแล้วแบบ
ลุ้นว่าแบบจะเจออะไรอื
เออลุ้นว่าตรงนี้จะเจอกับใครจะเจอกับอะไรจะเอาจะรอดไหมสุดท้ายแล้วอ่ะอืม
ม น่าดูน่าดู
<laughs>
อืม
เบกกี้เล่าถึงเรื่องแบบความสนุกในกองหน่อยได้ไหมแบบว่าความยากในกองที่เราเล่นไปมันเป็นยังไงบ้าง
นอกจากแสงอ่ะเออนอกจากแสงที่เราเล่าไปมีอีกไหม
ผี อา makeup ผีกัน
อ่า
อ่าตรงนี้ chasing หน่อย
มันก็จะมีแบบว่า ก็คือผีก็คือพี่อ้อใช่ไหมคะมาเล่น ใกล้ๆเลยอะก็คือต้องมาแบบมาอยู่ที่
อุ้ย อ๋อ
มาอยู่ที่หูบ้างหรือว่ามากอดตัวบ้างหรือต้องมายืนบนตัวหนูบ้าง
มันก็เยอะอยู่
มันเยอะอะแล้วแล้วหนูก็ต้องสบตากับ
กับ makeup
คือคือพยายามคิดในใจว่าเราเจอเขาตอนที่เขายังไม่ได้แต่งโอเคเขายังเขาเขาเขายังโอเคนะแต่พอเขาแบบ
ที่เหมือนจริง อืม
แล้วเวลาพี่เขาเข้าจริงพี่เขาเล่นสุดจริงอะแบบพี่เขาใส่จริงอะ <laughs> แล้วก็แบบ แต่แต่เคยถามพี่เขานะว่าแบบพี่พี่ถ้าสมมติว่ามันมืดใช่ไหมคะแล้วแบบหนูมองไม่เห็นอะไรอะแล้วหนูเห็นพี่ หนูจะรู้ได้ไงว่า
อะไรจ
<laughs> อะไรจริงไม่จริง
ริง นี่แปลว่าเรากลัวผีอยู่แล้ว
พี่เขาบอกหนูว่าถ้าสมมติว่าพี่แบบ พี่เล่นมุกกลับใส่หรือพี่เล่นอะไรกลับอะเป็นแปลว่าเป็นพี่แต่ถ้าหนูเล่นกับใครแล้วเขาไม่เล่นกลับอะหนูหันหลังแล้วก็
อ่า เออ
วิ่ง
คือนัดไว้ก่อนจะได้รู้กัน
เออนัดไว้ก่อนพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งแบบความตลกมาให้
<laughs> แบบมีอะไรขึ้นเออ โอ้แล้วถ่ายในป่าด้วย
เออใช่
เราถามเรื่องความเชื่อบ้างว่าเราคุยหนังผีเนาะอย่าง
อ่าค่ะ
อย่างเรารู้มาว่าเบกกี้ก็คือแบบทั้งคริสต์และพุทธใช่ไหม
ใช่ค่ะเบกนับถึงทั้งทั้งสองเลยแต่
อืม
แล้วเรา
แล้วแต่ว่าอยู่ประเทศอะไร
อ๋อเราจัดการไงเพราะว่าเมืองไทยก็เป็น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุทธถ้าอยู่ไทยก็คือแบบว่าหนูก็จะมีการแบบตื่นเช้าไปใส่บาตรหรือเข้าวัดหรือก็หรือก็ทำบุญอะไรเงี้ยแต่เวลา
อืม ตามแบบตาม traditional
ใช่แต่เวลาอยู่ต่างประเทศก็จะมีเข้าโบสถ์
โอ้
แล้วก็แบบ prayer ก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยก็ก็มีค่ะ
แล้วมีเบกกี้เชื่อเรื่อง ghost ไหม ยิ้ม
เชื่อ
จริงๆก็
แล้วถามในเวลาเนี้ย
จริงๆ
บรรยากาศหนังผีไงแบบ
จริงๆก็เชื่อค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า
ครับอืม
ก็อาจจะต้องมี ที่ที่เราไปอ่ะ after after life ของเราอะแต่ว่า
อืมอืมที่เราไป
เราเชื่อว่ามีทั้งผีที่ดีกับไม่ดี
อืม
อืม
ซึ่งจะเจอแบบไหนก็ ไม่รู้แล้วแต่สถานการณ์
แล้ว เคยเจอไหมเคยเจอบ้างไหม
ไม่เคยเจอแบบ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่อยากเจอ
ไม่เคยเจอใช่ไหมอืม
แต่ว่าเคยแบบคือตอนที่หนูเรียนโรงเรียนไทยอะ
เออเล่าเล่าเล่าอยากฟัง
ตอนที่หนูเรียนโรงเรียนไทยอะมันแบบว่า
ครับ
มันจะมีห้องนาฏศิลป์นะคะ
อุ้ย
แล้วมันเหมือนแบบว่าเขาบังคับอะต้องสอบให้ผ่านแล้วเราดันนิ้วแบบนิ้วไม่ไปอะนึกออกปะก็เลยตอนสอบมันมันไม่มันไม่มันไม่ได้ก็เลยต้องสอบซ่อม
ครับ อืม
แล้วจำได้ว่าห้องนาฏศิลป์อะอยู่ ชั้นบนสุดเลยอะซึ่งมันเป็นโรงเรียนประจำก็คือต้องไปซ้อมกลางคืน
อืม อุ้ยถามจริงคือเพื่อจะสอบซ่อมให้นิ้วมันตามที่อาจารย์บอกคุณครูบอก teacher บอกเออ
ใช่ ใช่คือเขาก็ให้ไปซ่อมแล้วแล้วเราก็ต้องไป practice practice ก่อนที่สอบวันจริงอะแล้วแบบตอนซ้อมก็คือมันก็จะมีความแปลกๆเสียงแปลก
เออ เฮ้ยแบบที่มันไม่ขึ้นมาไม่ได้
ๆอ๋อ
มีอยู่จริงอะไรอย่างนี้
หุ่นที่อยู่ตรงเนี้ยบางทีก็เคลื่อนที่
อุ้ยถามจริง
ใช่ แต่เราก็พยายามแบบเอ้ยไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ก็ไปกับเพื่อนนั่นแหละหรือไปคนเดียว
ใช่ ไปกับเพื่อน
โอเค
ไปกับเพื่อนไปคนเดียวก็แอบแบบอืม <laughs> น่ากลัวน่ากลัวใช่
อืมแล้วมันคือคลาสสิกนะคลาสสิกนะเบกกี้คือแบบห้องนาฏศิลป์คืออันดับต้นๆใช่ที่แบบทุกคนจะเจอ
มันเป็นคลาสสิกของไทยเนาะใช่ไหม แต่เราก็รู้สึกว่าแบบโอเคเรายังไม่ได้ไม่ได้
ขนาดนั้น
ใช่เรายังรู้สึกว่าอืมแต่แต่เพื่อนเพื่อนอ่ะเคยเล่าให้ฟังว่าเจอเลยอ่ะ
อืม
ตาย
บะบะเลย
เออเจอเลยอ่ะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็โรงเรียนประจำก็อยู่ต่อ
เราก็ต้องก็ต้องอยู่อ่ะโรงเรียนประจำ
<laughs> ก็ต้องอยู่ต่อใช่ ค่ะเพราะโรงเรียนมันเก่ามากด้วยค่ะ
งั้นพูดถึงแบบพอพูดถึงหนังเนาะแล้วหนังผีอะแล้วเบกกี้ดูหนังผีบ่อยไหมแบบทั่วไปทั้งฝรั่งและไทยอะมีมีชอบเรื่องไหนไหม
อืม เอาจริงๆดูได้แบบไม่จบเรื่องอ่ะแล้วดูได้อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
แปลว่ากลัวผีมากกลัวผีมาก
มีที่แบบชอบชอบ
มีที่ชอบชอบไหมเบกกี้สักเรื่อง
จริง
ที่ชอบไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อตอนนะ
ๆที่ชอบที่ชอบอะค่ะ
มันเป็นคือหนังที่ชอบหนัง horror ที่
อ๋
เบกกี้ชอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเบคชอบแบบ Insidious
อืม
Conjuring
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยอ่ะดูจบแล้วเนี่ยไม่ใช่
น่ากลัวแบบ หนูอย่างเงี้ย
ภาคไหนภาคไหนเบกกี้ชอบภาคไหน
Conjuring แบบถ้าเราแบบ
ชอบภาคแรกชอบภาคแรก
อืมเหมือนเราเลยภาคแรกคือที่สุดฉากฉากอันเนี้ยฉาก
ในชิบะ
เออ แล้วก็
เออ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะชื่อว่าอะไรนะน่ากลัวน่ากลัวตุ๊กตา Annabelle
อันนาเบล
เราไม่ชอบเพราะว่าเราไม่ชอบอะไรที่เป็นตุ๊กตา
รู้แต่อันนาเบลน่ากลัวคนก็จากวันเดียว Conjuring
อืม
ซึ่งเหมือนใน
อ่า
สี่ป่าช้าเนี่ยมีเรื่องตุ๊กตาด้วยซึ่ง
ต้องตามป่าช้าแตกอะไร
เออไม่ไม่อะไรที่เกี่ยวกับตุ๊กตาจะแบบรู้สึก
เออใช่ใช่น้องของของน้องของ
น่ากลัว
ใช่ใช่
น้อง อืม
อืมหวังว่านั้นจะมี
รอดู
comedy นิดนึงให้มันแบบ
อืม
<laughs> light
เออพูดถึงเรื่องหนังแล้วแบบตอนนี้แบบของเบกกี้จะเป็นแบบโทนแบบซีเรียสแบบ
ๆของเบคคือ
อืมไล่ล่านะ
ของเบคคือ
วิ่งหนีตลอดเวลา
วิ่งซีเรียสดราม่า
อืม โอ้
หนักดูแล้วหนัก
มันจะลงแบบเขาเรียกอะไรนะเอาตัวรอดในที่แคบ
เอาตัวรอดให้ได้อะ
ด้วยเนาะแบบในที่ที่แบบเราไม่รู้ว่ามันแบบจะเกิดอะไรขึ้นอะมัน่เป็นบอสบอสมัน
ใช ใช่เหมือนเหมือนเหมือนวิ่งไปกับปันกับป้อนจริงๆอะ
รอดูอ่ะโอ้ยพูดอย่างนี้แล้วบิวอยากดู
<laughs> ผีที่เบกกี้กลัวที่สุดอะ ไม่รู้ว่ารู้จักไหมคะชื่อว่า
เดี๋ยวเราไปขึ้นภาพเลย
Bloody Mary
ว่ารู้จักดัง
โอ้โห
ตำนานเนาะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นทำไมทำไมถึง
ตามมา
คือ
ชอบ
เออเออทำไมถึงแบบ
มันเกิดจากการที่อยู่ที่โรงเรียนก่อน
ค่ะ
ตอนตอนนั้นอยู่ไทยนะ แล้วก็เพื่อนๆก็แซวคุยกันเล่นแบบว่าเนี่ยถ้าอยากเจอ <laughs> อยากเจอ Bloody Mary ก็คือต้องแบบไปเข้าห้องน้ำเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ต้องพูดในกระจกสามครั้ง
อืม
แล้วเขาก็จะโผล่ออกมา
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. I'm scared. Stop! I'm sorry.
อืม
เราเราเคยลองปะ
อย่าบอกนะว่าเคยลอง
เพื่อนเพื่อนก็ลองกันเต็มเลย ซึ่งเขาก็แบบเฮ้ยลองมาอยู่ด้วยกันนี่ลองลองมาอยู่ด้วยกันในห้องน้ำซิอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่ากลัวคือตอนที่หนู
อืม
หลังจากนั้นนิดนึงอ่ะหนูไปอยู่อังกฤษ แล้ว
จะบอกนะ activate ที่อังกฤษอ่ะ
ไม่ไม่ได้ activate ที่อังกฤษแต่มันก็
เออ
มันก็รู้สึกหลอนไปเลยอ่ะไม่กล้าที่จะแบบ
ถูก
เข้าห้องน้ำตอนเที่ยงคืนหรือว่าแบบ จนจนคุณคุณปู่ต้องมานั่งด้วยเราบอกว่า ฟังนะมันเป็นแค่ความเชื่อ <laughs> คือมันไม่กล้าจริงๆอ่ะแล้วมันก็ไม่อยากนอนคนเดียวมันไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วมันก็มันก็รู้สึก paranoid แล้วกลัวไปเลยอ่ะแต่ตอนไทยที่ไทยยังโอเคนะแต่พอเหมือนแบบ <laughs> เราไปอังกฤษอ่ะ
คือมันเป็นแบบว่า
อืม
ผีผีฝรั่ง
แล้วแล้วเราดันดันไป search ใน Google ด้วยว่าหน้าตาเป็นแบบมันก็แบบ
เอ้า อยากรู้ใช่ไหม
ประมาณไหนอะไรเงี้ยก็ไม่น่าทำเลย
เออแบบติดติดตาไปเลยตัวเลยเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ยังกลัวอยู่ไหม
ก็อืมก็มาก็ <laughs> ก็ไม่กลัวขนาดนั้น แต่ขอไม่เจอ
โอเค
โอเค
ก็ก็กลัวแหละเนาะอืม
ภาษาไทยกันก็ได้
เอาภาษาไทยก่อนเนาะโอเคก็
เชิญค่ะ
ค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าด้วยนะคะ ตอนที่ชอบแล้วก็จริงๆ ฝากทุกตอนเลยด้วยค่ะ ก็มาดูกันนะคะวันที่ สิบ เมษายนค่ะ Hi guys, so don't forget to watch Graveyard Horror on the tenth of April. I'm very excited, the team's very excited, so can't wait to see you in cinema. Bye.